แล้วถามว่าพระสมุกับแสงเขียวซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยปู่ศุขเนี่ย จะไม่ได้พระปู่ศุขไปเหรอครับ ก็ได้ไปอย่างไม่ต้องสงสัย ประวัติเขาก็ชัดเจนว่าพระที่เหลือเนี่ยก็ยังอยู่ในหีบเหล็กในโบสถ์มีคนไปขโมยมาขายเพราะเมื่อก่อนเขาขายไม่ได้ นะพอหลังๆปี27พระขายได้เริ่มมีราคาก็มีคนไปขโมยมาขายทางวัดก็เห็นท่าไม่ดีไปแจ้งตำรวจมาเฝ้าตำรวจบอกเอาฉันตำรวจอยู่โรงพักตำรวจไม่ได้อยู่วัดนะพระอยู่กันมาแต่ในวัดครับก็กลายเป็นว่าตำรวจไม่มาเฝ้าให้ตลอดเวลา24ชั่วโมงพระยังถูกมาขายอยู่ดีทางวัดก็เลยเอามาทำบุญแจกเองก็ยังเก็บไว้ในธนาคารอยู่60กว่าองค์ ประวัติจะไปพิสดารตรงไหนคนขายพระบอกไม่เชื่อ เอาไม่ทันไม่รู้แต่บอกไม่เชื่อ แต่แปลก คนฟังกลับเชื่อคนขายพระ คุณไปถามดิคนขายพระหลวงปู่เกิดเมื่อไหร่บวชเมื่อไหร่บวชอายุเท่าไหร่มีลูกชื่ออะไรนะมีพระนะดูแลกี่องค์ท่านทำอะไรบ้างไม่รู้หรอกรู้แต่ว่านะของผมเนี่ยแท้ หายากนะถ้าซื้อต้องแพงพูดได้คำเดียวกันหมดคือหลวงปู่ศุขเป็นอาจารย์เสด็จเตี่ยและเสกคนเป็นจระเข้ได้ พูดได้แค่นี้จริงๆ และถ้าพูดไม่เหมือนแบบนี้ถือว่าไม่ใช่เซียนเป็นเซียนหลวงปู่ศุขง่ายนิดเดียวครับหลวงปู่ศุขเป็นอาจารย์เสด็จเตี่ยและเสกคนเป็นจระเข้ได้ พูดได้แค่นี้คุณเป็นเซียนหลวงปู่ศุขแล้ว แล้วก็มีพระเลี่ยมตลับทองฝังเพชรแล้วบอกว่าของผมเนี่ยแท้ออกบัตรได้แค่นั้นครับไม่ได้หาง่ายนะครับของแท้ต้องแพงพูดได้แค่นี้จริงๆ
ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้
ปู่ศุข นะครับ ใครอยากได้หลวงปู่ศุข องค์นี้ นะเพิ่งจะเขาไปเดินตลาดกอบกุลเนี่ยเราได้มา เรามาขายผมใครอยากได้ตะกั่วปู่ศุข มา เนี่ยใครอยากได้ ปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า คืออันเนี้ยชัดเจนนะเพราะว่าบรรจุในกุเจดีย์5ยอดวัดห้วยเสือ ผมชอบพระ เอาว่าพระในวัดอะประวัติการสร้างอะ ไม่ชัดเจนเท่านอกวัดเพราะนอกวัดอะเขามีวาระที่ไปใส่ นะครับฉะนั้นองค์เนี้ย นะใครเอา 30,000 อันนี้คือสวยนะ 30,000 บาทราคาเท่าเต่าปลดหนี้ปูหลิวปี36สวยๆเนี่ยทองแดง ที่พายเรือมาแจกอยากรู้ครับจานก็รอหนังสือออกได้รู้ครับ เนี่ย เห็นไหมฮะถ้าเวลาคุณจะซื้อปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าคุณหยิบตะกั่วมาส่องได้เนื้อนี้ก็จบจัดชัดเจน นะ โอเคนะครับ ยกพระบูชาให้องค์หนึ่ง นี่ นั่นละ องค์นั้นแหละได้มานี่นะ ใครที่ นับถือ องค์พ่อจตุคาม นี่ ไม่ถูกนะ ผมจะบอกให้
ไม่ถูกพี่
ไม่ถูกนะ
หายาก
องค์พ่อจตุคามเนี่ยผมบอกเลย นะครับ เนี่ย องค์พ่อจตุคามเนี่ยบูชาเนี่ยผมได้มาพอดีเลย นี่ นะองค์เนี้ย ใครเอานะ เอา 12,000ครับพี่ชัยวัฒน์นะฮะคือแน่นอนล่ะครับปู่สุขหาไม่ได้หรอกแล้วเอาจริงๆนะ แบบเนี้ยนะตอนเนี้ยนะ ฟังผมนะอยากจะเปิดภาพให้ดูปากจังเล่นง่าย เพราะยังไม่มีเก๊ ต่อไปจะมีเก๊เหมือนวัดดงตาล อันเนี้ยเล่นง่ายยังไม่มีเก๊ครับ แขวนสบายใจผมชอบพระ ที่ไปเจอต่างวัด เพราะว่า เขามีที่มาที่ไปชัดเจน วัดนกก็ของปู่สุขครับ เอาง่ายๆนะฮะพระเนี่ยปู่สุขทำมาที่วัดปากคลองทั้งหมด แล้วมีคนมาขอท่านไปเอาสรุปเอาแบบยกตัวอย่างสัก3วัดละกันเกี่ยวกับพระหลวงปู่สุข นะถ้าเกิดว่าเป็นของวัดส้มเสี้ยวเนี่ยหลวงพ่อน้อยวัดส้มเสี้ยว ต้องการบูรณะ โบสถ์ต้องการเงินประมาณ 3,000 ถามว่าตอนนั้นเรียรายใครอะ แต่ถ้ามีพระปู่สุขอะปู่สุขแกดังแล้ว บอกว่าถ้าทำบุญได้พระปู่สุขเนี่ย เจ้าของโรงสีพ่อค้าแม่ค้านะครับเจ้าขุนมูนายพากันไปทำบุญ นะฮะ เขาบอกว่าพ่อน้อยเนี่ยวัดส้มเสี้ยวเนี่ย นะมีคนมาทำบุญแล้วก็แจกพระไปได้เงิน 3,000 พอที่จะทำโบสถ์แล้ว ก็เลย ไม่ได้เอาพระให้ใครทำบุญต่อนะเอาพระที่เหลือเก็บไว้ในฐานพระประธาน หรือในหลังคาโบสถ์เอาง่ายๆตรงไหนก็แล้วแต่ที่เก็บพระได้อย่าไปฟิกใต้ฐานพระประธานคอพระหลังคาโบสถ์ในบาตรในหีบเหล็กเอาตรงไหนในโบสถ์ที่เก็บพระไว้ได้พอแล้ว อย่าไปคิดให้พิสดารตามคำพูดคนขายพระเอาแค่นี้ อันนั้นคือวัดส้มเสี้ยวอย่างวัดหัวหาดเนี่ยผมบอกแล้วไม่ได้มีอะไรพิสดารครับเพราะอยู่คนละฝั่งแม่น้ำ คนจะไปทำบุญวัดปากคลองก็ต้องมาขึ้นเรือที่วัดหัวหาด แล้วก็ข้ามมาฝั่งหนึ่งก็ปากคลอง พอกลับจากวัดปากคลองก็ไปนี่แหละครับตรงข้ามกัน นะตรงข้ามกันนะคนชัยนาทอยู่ไหมผมถามจริงคนชัยนาท นะวัดหัวหาด นะ กับวัดปากคลองตรงข้ามกันปะ เดี๋ยวคนอาจจะคิดว่าเอ้ยแม่งโอ๊ตมวยอีกแล้วแม่น้ำท่าจีนวัดหัวหาดหรือวัดพิกุลงามนี่วัดปากคลองคงข้ามกันไหมกับแม่น้ำท่าจีนขวางอยู่เนี่ยนี่ผมเปิดรูปภาพ ในแผนที่เลยนะ เนี่ยวัดพิกุลงามวัดหัวหาดก็ตรงข้ามกับวัดปากคลอง แล้วพระปู่สุขจะไม่ไปอยู่ที่นี่ได้ไง ก็คนฝั่งนั้นได้ไปก็เอาไว้ตรงนั้น นะหรือฝั่งนี้จะขอพระหลวงปู่ไปสุขไปทำบุญก็แค่นั้น คิดอะไรไม่ออกทำไมพวกกันนายหอมพระท่านเนี่ยไปออกให้วัดดอนเสาเกียรติ ทำไมพระท่านบอกว่าน้ำขาว ทำไมพระท่านบอกว่าลาดปลาเขาคิดง่ายๆอย่าคิดให้พิสดาร เพราะพิสดารไอ้คนไม่รู้อ่ะมันคิดอะไรไม่ได้มันก็ต้องพิสดาร แต่ไอ้ความจริงน่ะคุณเห็นปุ๊บคุณไม่พิสดารเลย ต่อไป นะครับ มีวัดนะหัวหาดส้มเสี้ยวอย่างวัดดอนตาล ใครเป็นเจ้าวาดวัดดอนตาลล่ะพระสมุกับแสงเขียวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกระเป๋าอยู่ไหน เป่าพระเป่าพระเร็วเร็วเร็วเนี่ยกำลังไหลอย่างวัดดอนตาล ผมต้องบอกแบบนี้วัดดอนตาลเนี่ยใครเป็นเจ้าวาดพระสมุกับแสงเขียวคนขายพระไม่รู้หรอกครับว่าพระสมุคืออะไร นะเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยเขาสามารถแต่งตั้งพระผู้ช่วยได้ ในพระในตำแหน่งพระใบดีกาพระสมุพระปลัด พระปลัดก็ช่วยดูแลเรื่องการปกครองพระสมุก็ช่วยการดูแลเรื่องเอกสารนู่นนี่นั่นนะพระใบดีกาก็ช่วยดูแลนะครับมี3ตำแหน่งปู่สุขเป็นเจ้าคณะอำเภอ ถูกไหมฉะนั้นปู่สุขมีใครบ้างพระใบดีกาแห่ พระสมุกับแสงเขียว ถูกป่ะ พระประหลัดบุญยัง นี่พระผู้ช่วยปู่สุข นะปู่สุขเนี่ยได้ส่งพระสมุกะแสงเขียวไปเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนตาลท่านก็ให้พระไป แล้วถามว่าพระสมุกับแสงเขียวซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยปู่สุขเนี่ย จะไม่ได้พระปู่สุขไปเหรอครับ ก็ได้ไปอย่างไม่ต้องสงสัย ประวัติเขาก็ชัดเจนว่าพระที่เหลือเนี่ยก็ยังอยู่ในหีบเหล็กในโบสถ์มีคนไปขโมยมาขายเพราะเมื่อก่อนเขาขายไม่ได้ นะพอหลังๆปี27พระขายได้เริ่มมีราคาก็มีคนไปขโมยมาขายทางวัดก็เห็นท่าไม่ดีไปแจ้งตำรวจมาเฝ้าตำรวจบอกว่าโอ้ฉันตำรวจอยู่โรงพักตำรวจไม่ได้อยู่วัดนะพระอยู่กันไม่ใช่ในวัดครับก็กลายเป็นว่าตำรวจไม่มาเฝ้าให้ตลอดเวลา24ชั่วโมงพระยังถูกมาขายอยู่ดีทางวัดก็เลยเอามาทำบุญแจกเองก็ยังเก็บไว้ในธนาคารอยู่60กว่าองค์ ประวัติจะไปพิสดารตรงไหนคนขายพระบอกไม่เชื่อ เอาไม่ทันไม่รู้แต่บอกไม่เชื่อ แต่แปลก คนฟังกลับเชื่อคนขายพระ คุณไม่ถามดิคนขายพระหลวงปู่เกิดเมื่อไหร่บวชเมื่อไหร่บวชอายุเท่าไหร่มีลูกชื่ออะไรนะมีพระนะดูแลกี่องค์ท่านทำอะไรบ้างไม่รู้หรอกรู้แต่ว่านะของผมเนี่ยแท้หายากนะถ้าซื้อต้องแพงพูดได้คำเดียวกันหมดคือหลวงปู่ศุขเป็นอาจารย์เสด็จเตี่ยและเสกคนเป็นจระเข้ได้แค่นี้จริงๆแต่ถ้าพูดไม่เหมือนแบบนี้ถือว่าไม่ใช่เซียนเป็นเซียนหลวงปู่ศุขง่ายนิดเดียวครับหลวงปู่ศุขเป็นอาจารย์เสด็จเตี่ยและเสกคนเป็นจระเข้ได้ พูดได้แค่นี้คุณเป็นเซียนหลวงปู่ศุขแล้ว แล้วก็มีพระเลี่ยมตลับทองฝังเพชรแล้วบอกว่าของผมเนี่ยแท้ออกบัตรได้แค่นั้นครับไม่ได้หาง่ายนะครับของแท้ต้องแพงพูดได้แค่นี้จริงๆนะอ้าวคราวนี้ต่อมานะครับ นะพอเวลานะวัดดอนตาลเลยไปแล้วไม่ทันแล้วลูกอ่ะไม่เป็นไรต่อมีส้มเสี้ยวมีดอนตาลมีหัวหาดมีอะไรอีกวัดนก วัดนกในหลวงพ่อเฟื่องนี่เป็นคนห้วยกระบอกนะบ้านหนูเลย
อ๋อพ่อเฟือง
ห้วยพ่อเฟื่องวัดนกเนี่ยเป็นคนห้วยกระบอกเป็นคนเมืองกาญ เดินตามเนี่ยนะไปธุดงค์ครั้งหนึ่งได้เดินตามพระอาจารย์ไปตอนเป็นเณร
อืม
พระอาจารย์เดินบนใบบัวแล้วบอกให้กำหนดจิตนะให้กำหนดจิตเดินตามบนใบบัวนะอย่าเขาห้ามอะไรอย่างหนึ่งอะสุดท้ายปุ๊บเนี่ยอาจารย์เดินไปแล้วพอเฟื่องวัดนกเนี่ย ไม่รู้ว่าไปสะกิดใจอะไรอย่างหนึ่งอะ จิตหลุดจมน้ำตกน้ำปั๊ม เดินบนใบบัวเพื่อข้าม สระน้ำเนี่ยคันนี้คือการกำหนดจิตของพระสมัยก่อนบางคนบอกโอ้ฟังแล้วเชื่อได้เหรอมึงทำไม่ได้มึงก็ไม่เชื่อเดี๋ยวมึงทำได้มึงก็เชื่อเองถ้าพลังจิตยังไม่ถึงยังทำไม่ได้ไม่เชื่อก็อย่าเพิ่งไปค้าน นะครับโอเคต่อไปพ่อเฟื่องวัดนกนะฮะก็ไปเรียนวิชาหลวงปู่ศุขหลวงปู่ศุขให้วิชาลบผงหน้าพระกันมานะพ่อพนกก็ไปขอพระปู่ศุขมาแจกที่วัดนกก่อนถ้าเป็นพระปู่ศุขก็เนี้ยเก่าๆกว่าถ้าเป็นของหลวงพ่อเฟื่องก็ผงไม่เก่า นะพ่อเฟื่องวัดนกก็เอาพระหลวงปู่ศุขไปแจก พระธรรมที่วัดปากคลองทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วพระที่ปู่เฟื่องเอาไปแจกไปที่วัดปากคลองก็มีคนปากคลองก็ได้มาก่อน บางคนบอกไปรับแจกที่วัดนกเป็นพระปู่เฟื่องวัดนกหาประวัติไม่ชัดเจนมันชัดเจนอยู่แล้วผมบอกแล้วไงโตโยต้าไม่ว่าคุณจะซื้อที่ศูนย์เชียงใหม่ซื้อที่อยู่นครปฐมซื้อที่ศูนย์จุฬามันก็คือโตโยต้าผลิตออกมาจากโรงงานโตโยต้าเหมือนกันนั่นแหละครับ มาพูดถึงหลวงปู่ศุขวัดดอนไม่เท่านะอันนี้วัดห้วยเสือเพชรบุรี เอาง่ายๆรูปเหมือนหลวงปู่ศุขที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะอยู่เพชรบุรีนะครับใครครับไปชะอำผ่านวัดนายางอ่ะ รูปเหมือนหลวงปู่ศุขที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่วัดนายางเพชรบุรี ผมบอกเลยนะฉะนั้นแล้วครั้งเนี้ยเจ้าพระราปริยธรรมธาดาแพตาลลักษณ์ Google ยังลงพระยานิติธรรมธาดาเลยหาให้ตายก็หาไม่เจอ เจ้าพระยาปริยธรรมธาดาแพตาลลักษณ์ นะครับเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการแปลภาษาบาลีเป็นอำมาตย์เอก2แผ่นดินตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5และรัชกาลที่6ในปี 2462 ท่านสร้างเจดีย์5ยอดวัดห้วยเสือในตระกูลของท่าน ท่านก็เลยเอาขอให้บุสุกเนี่ยนะเสกพระทำพระเอาบรรจุไว้เจดีย์5ยอดวัดห้วยเสือ ซึ่งในสมัยก่อนถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะพระอาจารย์ดำหรือพระอาจารย์โตเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสโดยส่งไปเป็นเจ้าอาวาสโดยหลวงพ่อมีวัดพระทรงเพราะเป็นหลานพ่อมีแล้วพ่อมีสิทธิ์อะไรส่งไปเป็นเจ้าวาดก็พ่อมีเป็นเจ้าคณะเมืองเพชรบุรีไง ฉะนั้นนะพระทั้งหมดก็เลยถูกบรรจุไว้เจดีย์5ยอดห้วยเสือมีประวัติชัดเจนปู่สุขสร้างปู่สุขเสกสร้างปี62ไปบรรจุปี64หนังสือเขามีในงานฉลองเจดีย์5ยอดเป๊ะ พ่อค้าพระบอกไม่เชื่อ ไอ้หนังสือที่เขาทำมาไม่มีความหมายเลย คนขายพระไม่บอกไม่เชื่ออย่าไปซื้อนะไม่เชื่อซื้อแล้วขายไม่ได้ขายมึงไม่ได้แต่ขายกูได้บอกอย่างนี้ได้ยังไหม คือไม่ซื้อไม่เล่นไม่รู้แต่เวลามีคนรู้ว่าเปิดเผยไปค้านไม่ต้องค้านก็ได้ ผมมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ชอบพระต่างวัดเพราะพระต่างวัดเขาจะมีบันทึกมีที่มาที่ไปชัดเจนกว่าพระในวัดเสียอีกก็พระในวัดก็ออกวัดนั้นอยู่แล้วเขาไม่บันทึกอะไรไง <laughs> แต่ว่าต่างวัดเนี่ยเขาเอาไปบรรจุปีไหนเพราะอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะมีที่มาชัดเจนเอาจริงๆอ่ะกลายเป็นข้อมูลที่ทำให้เรามั่นใจในการแขวนพระด้วยนะผมจะบอกให้ใครไม่รู้เป็นคนตั้งกฎเกณฑ์ว่าพระต่างวัดไม่แพง แต่ผมเชื่อหลวงพ่อไม่ได้ตั้งตอนหลวงพ่อแจกไม่ได้บอกพระข้าไม่ดีพระข้าไปแจกวัดอื่นไม่ดีหลวงพ่อไม่เคยบอก ไอ้บล็อกนิยมไม่นิยมอีกแล้วพระมีกี่บล็อกเนี่ยผมกล้าพูดมีกี่บล็อกมีกี่ตัวตัดอ่ะผมกล้าพูดคนที่สั่งโรงงานสร้างได้พระมานั่งแจกยังไม่รู้เลยว่ามีกี่บล็อกมีกี่ตัวตัด ก็รับมาจากโรงงานพระยังขายไม่ได้ไอ้คนที่มาแยกบล็อกไอ้แยกตัวตัดอ่ะไอ้คนขายพระทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่คนสร้าง ไม่อะไรเลย นะแต่มากำหนดมีตัวตัดตัวเดียวเท่านั้นมี2บล็อก3บล็อกเท่านั้น คนสร้างเองเนี่ยที่เขามาถือมาแจกอ่ะเขายังไม่รู้เลย ผมก็แค่ให้คุณว่าคุณเลือกที่จะเสพและเลือกที่จะเชื่อเท่านั้นเองครับอ่ะโอเค นะครับอ่ะอันนี้ก็ใครได้ไปก็คือนะครับลูกกระดาษปูสุกปวกยังแทะไม่เข้าเลยนะปูสุกนี่เขาดังมากตอนนั้นลงหนังสือพิมพ์ ไทม์ นี่เรื่องราวเกี่ยวกับหลวงสุพัชราไสยคุณไหมเหมือนสนามบอลไหมสนามบอลสุพัชราไสยก็คือหลวงสุพัชราไสยเป็นลูกเขยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ลูกเขยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หลวงสุพัชราไสยเป็นคนสร้างเหรียญให้หลวงปู่ศุข เหรียญรุ่นแรกปู่ศุขเนี่ยออกทุนจัดสร้างโดยหลวงสุพัชราไสยและเป็นคนเดียวกับที่สร้างเหรียญให้พระพิงพระประกอบด้วย สนามฟุตบอลชื่อหลวงชื่อสุพัชราไสยคือตอนนั้นนะครับหลวงปู่ศุขมรณภาพไปแล้วแล้วมีคนเนี่ยขโมยบานประตูของวัดปากคลองมะขามเฒ่าไปเพราะเป็นไม้สักแกะสลักสวยงามมากกำลังจะออกไปขาย ใครทำงานอยู่แถวแถวชายทะเลจะรู้เลยจะมีการเอาไม้เนี่ยรอขึ้นเรือไปขายต่างชาติแล้ว นะ ปรากฏมีเด็กนครสวรรค์คนหนึ่งอย่าไปตกใจนะครับนครสวรรค์ชัยนาทเนี่ย อาณาเขตเดียวกันในสมัยก่อนบางอำเภอของนครสวรรค์ขึ้นอยู่กับชัยนาทในอดีตบางอำเภอของนครสวรรค์ขึ้นอยู่กับพิจิตรในอดีต นะผมต้องบอกแบบนี้นะมีเด็กคนหนึ่งบอกว่าช่วยไปตามหลวงสุพัชราไสยมาพบข้าหน่อย เขาก็งงดิ อ๋อทำไมเด็กพูดแบบนี้รู้จักได้ยังไงมีเรื่องสำคัญก็มีเรื่องราวกล่าวถึงจนไปถึงหลวงสุภาชาติจริงๆ หลวงสุภาชาพูดกับเราว่ากูจะเตะมัน กูจะเตะมันหลวงสุภาชาพูดว่ากูจะเตะมันเรื่องนี้ลงหนังสือพิมพ์มากอกไทม์ปรากฏว่าพอหลวงสุภาชราไสยเดินมา เห็นเด็กคนนี้ ท่าทางนั่ง จำได้เลยว่านี่คือ อาการกิริยาของหลวงปู่ศุข และเด็กคนนี้ก็ทักว่ามึงจะเตะกูเหรอ นั่นแหละครับจึงทำให้หลวงสุภจราไสยไปตามเอาประตูบานนั้นกลับมาคืนวัดปากคลอง เรื่องพวกนี้คนขายพระไม่รู้เขาก็รู้แค่ว่าราคาเท่าไหร่ นะรู้แค่ว่าจะแต่งนิทานขายยังไงเขาก็เลยไม่ค่อยแขวนไงแขวนไหมสังเกตนะพ่อค้าพระมีแล้วขายหมดพูดขายหมดก็ไม่ค่อยเก็บพระแต่คนเก็บพระเยอะๆรับมากับวัดศรัทธาหาประวัติมาพูดบอกไอ้พวกนี้เชื่อไม่ได้มันไม่ใช่สายตรง สายตรงคือขายพระหลวงพ่อบ่อยๆคนเก็บพระคนศึกษาไม่ใช่สายตรงเพราะมันไม่ค่อยขายพระหลวงพ่อด้วยประการละชนี้แลนะครับโอเคนะครับถ้าชื่นชอบคิดจริงไม่จริงก็วิพากษ์วิจารณ์กันมาจบแล้วกดหัวใจให้หน่อย นะใช่ครับสมัยก่อนเนี่ยของนครสวรรค์บางเขตก็เป็นของนครสวรรค์บางเขตก็เป็นของพิจิตรนะครับ แต่ตอนนี้นี่โอ้โหว่างๆเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันนี่ นะฮะ องค์พ่อจตุคาม 12,000 บาท นี่ผมบอกไม่ได้หาง่ายนะไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาเก็บไว้ก่อนลูกนะเดี๋ยวเอาไปบูชาในบ้านใหม่ได้นี่เดี๋ยวว่ามาเล่าให้ฟังว่าทำไม เฮีย โตข้าวต้มซุยฮอจึงต้องหาคนร้อยพวงมาลัยยาว1 กิโลเมตรไปวนรอบหลวงพ่อ ว่างๆเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอ่ะณบัดนาวอ่ะอันนี้เก็บครับเพื่อนๆ เอาว่าขอให้ถูกหวยขอให้ได้เงินล้านขอได้ ปิดตา อ่ะผมอันนี้จัดให้ปิดให้ปู่เอี่ยมวัดหนังปิดตาปู่ดีบ้านยางนี่ ขอถามหน่อยครับทำไมหลวงปู่ทวดเนื้อขาปิ่นโตทำไมไม่แพงครับอ๋อครับก็คือว่าที่ไม่แพงเพราะว่าเราโง่ไม่ซื้อกัน ผมจะพูดไงได้ครับจริงๆนะถามผมนะที่ไม่แพงอ่ะเพราะว่าเราไปโง่เชื่อพ่อค้าพระมันหายากไง นะมันหายากอีกอย่างไม่ค่อยเหมือนที่ขายแพงๆกลัวรับไปแล้วที่แพงๆกระเทือนประเด็นคือเราไปเล่นตามคนที่ไม่รู้อะครับจริงๆอ่ะเนื้อขาปิ่นโตออกปีเดียวกันนะปี04 05ออกหลายปีด้วยนะ นะครับแล้วก็สร้างน้อยกว่าอลูมิเนียมมาเปาะนะแต่แข็งปั๊มขึ้นรูปไม่ค่อยได้เขาเรียกว่าไม่มีความยืดหยุ่น นะครับเขาเรียกว่าไม่มีความยืดหยุ่นทองแดงเนี่ยยังปั๊มง่ายกว่ามีความยืดหยุ่นปีเนียมเนี่ยเปาะแต่แข็งเขาก็เลยฮิตอยู่ยุคนึงก็เหมือนยุคเนี่ยเอา ตัวถังอลูมิเนียมมาทำสมัยนี้มีไหม ไม่มีแล้วและแม้อลูมิเนียมวันนี้นะครับก็จะฮิตตั้งแต่ปี0กว่าจนถึง1กว่าแล้วก็เลิกทำมาใช้ตะเลดแทน นั่นแหละครับตามยุคตามสมัย นะครับ อ้าวปู่เอี่ยม ประมูล รายการสุดท้าย2 นาที ปู่เอี่ยมวัดหนังมีกิ่งด้วย ข้างในมีกิ่งด้วย นะครับนี่กิ่งหลวงปู่เอี่ยม นะวัดหนัง ก็เขื่อนใหญ่เขื่อนเล็กเป็นหลายๆแสนปิดตาเป็นล้านก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ นะครับ นี่ต้องเรียกกิ่งปู่เอี่ยมเลยนะ ส่วนมากเจอแต่พระชัยอุดชันนะอันนี้เป็นกิ่งนะถ้าพร้อมแล้วเริ่ม2 นาที นะครับเนี่ยเนื้อปู่เอี่ยมแท้ๆก็เนื้อเหมือนท่านเจ้ามาว่าสามปื้ม นะซึ่งศิลปะของหน้าคนแกะพิมพ์หลวงปู่เอี่ยมมองแล้วก็เข้าใจง่ายไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไร นะครับเก๊คืนเพิ่มให้200,000นะ แท้เท่าไหร่ไม่รู้เก๊คุณเพิ่มให้200,000นะ แต่แท้เท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ถึง เวลา2 นาทีพระชัย ก็ยังหลายแสน อันนี้กิ่งหลวงปู่เอี่ยม เนี่ยน่าจะเป็นกิ่งหลวงปู่เอี่ยมไม่กี่องค์นะซึ่งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแท้ตาเปล่าเพราะอะไรเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อพระอายุเป็น100 ปีนะครับเนื้อเหมือนพ่อเงินบางคานนะ เนื้อเหมือนนะครับเจ้ามาสามปื้ม โอ้โหปู่เอี่ยมวัดหนังราคาที่คุณใส่คุณยังซื้อตะกั่วไม่ได้เลยเอา ตะกั่ววัดหนังยังองค์หลายแสนคุณยังซื้อปิดตาหัวบานเย็นไม่ได้เลยกิ่งปู่เอี่ยมเนี่ย ถ้าเอาจริงๆหายากกว่าพระชัยอีกนะ เอาว่าพระกิ่งหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเอาจริงๆหายากกว่าพระชัย เนี่ยฮะเนี่ย เอาละครับพระมีองค์เดียวเจ้าของมีได้คนเดียวพูดได้แค่นี้ ถ้าปู่เอี่ยมท่านไม่ดีจริงไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงคนคงไม่เอาเงินหลายๆแสนและเงินเป็นล้าน ไป นะเช่าพระท่านมาแขวนคอ หมดเวลาครับ โอ๊ตบางแพจะเป็นลม โอ้ถ้าปู่เอี่ยมวัดหนังราคานี้นะ กดไม่ลงอ่ะโอ้เอาดีใจกับผู้ได้ครับผมต้องพูดคำนี้เลย ต้องบอกครับพูดได้คำเดียวน้ำตาไหลเป็นสายเลือดสำหรับรายการนี้ ใครได้เป็นเจ้าของครับเพื่อนๆ โอ้พี่พิสิทธิ์ นะครับ เนี่ยคือหยิบมาเพราะเงินบางคารเนี่ยนี่เลยไหม
แบบนี้เลย
แต่ต้องเป็นพิมพ์นิยมนะถึงจะเนื้อนี้ ถ้าบอกว่าพ่อเงินบางคารเนี่ยต้องเป็นพิมพ์นิยมถึงจะเนื้อนี้เขาเรียกว่าเนื้อกรุงเทพ
อืม
นะเนื้อกรุงเทพ โหขอถ่ายรูปให้ด้วยแอดมิน นะ40,000 กว่าบาทนี่ยังไม่ซื้อเต่าปูหลิวปลดหนี้นะนวะไม่ได้ แต่ถ้าเราซื้อพระแบบนั้นได้พระแบบนี้ถ้าท่านไม่เก่งจริงอ่ะ เหรียญท่านจะเป็นเบญจภาคีจะราคาเป็น10 ล้านเหรอ วางไม่ลงนะ โหวางไม่ลงเลยค่ำคืนนี้ ใครได้กดหัวใจให้ผมนิด เอาว่าคุณซื้อปิดตาเนื้อตะกั่วซื้ออะไรของวัดหนังซื้ออะไรมาแล้วแต่ หาง่ายกว่ากิ่งองค์นี้แล้วกัน หาง่ายกว่ากริ่งองค์นี้แล้วกันครับ อันนี้วัดหนังไม่ต้องไปผสมปนอะไรกับใคร นะนี่ชัดเจนครับขอบคุณมากๆครับแฟนเพจสำหรับที่ผมโอน้องแพรต้องกราบลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม